สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับก็มาพบกับโปเต้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมโหลดเล่มลุ้นทองนะครับซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูกันเลยว่าร้านค้าร้านไหน หรือว่านักขาย AIS คนไหนนะครับจะได้รับรางวัลครั้งนี้ไปนะครับ ไปดูกันเลยครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจับฉลากครั้งที่ 2 ของกิจกรรมโหลดเล่มลุ้นทองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้บริหาร 2 ท่านมาเป็นประธานในพิธีนะครับ ท่านแรกครับคุณตุลสมสมาน ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการธุรกิจค้าปลีกครับ และท่านที่2นะครับคุณสิทธิพิทักษ์สินโสพลเกษม ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารช่องทางจำหน่ายครับ และเรายังมีพยานอีก 3 ท่านนะครับมาจากกรมการปกครองและสื่อมวลชนครับ สำหรับกติกาการจับรางวัล ข้อที่ 1 ต้องโหลดเล่มผ่านแอป AIS Channel Magazine ติดต่อกัน 3 เล่มภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ข้อที่ 2 ร้านค้าต้องมีสถานะ Active ในระบบตลอดระยะเวลาของแคมเปญครับ และต่อไปนะครับมาชมบรรยากาศการจับรางวัลในวันนี้ครับ และขอแสดงความยินดีกับร้านค้าทั้ง 100 ร้านค้านะครับที่ได้รับรางวัลไปในวันนี้ครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ร้านค้าผู้โชคดีทั้ง 100 รางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวโปเต้จะพาไปมอบรางวัลให้ถึงหน้าร้านค้าเลย ตามโปเต้มาเลยครับ ครับแล้วก็หลังจากที่เราได้รางวัล 100 รางวัลผู้โชคดีแล้วนะครับ ตอนนี้โปเต้มาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับเพื่อมามอบรางวัลนะครับ เรียกได้ว่าจับปุ๊บแจกปั๊บมาเลยทีเดียว แต่วันนี้โปเต้ไม่ได้มาคนเดียวครับ เพราะว่ามีได้รับเกียรตินะครับจากพี่ยุครับตัวแทนจาก ADP AirTouch นะครับซึ่งเป็นสุดยอด Digital Area ประจำภาคกลางตอนบนครั้งที่ 2 ครับสวัสดีครับพี่ยุ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็อยากจะให้พี่ยุมาช่วยแชร์นะครับว่าทาง AirTouch เนี่ยมีวิธีการทำงานหรือวางแผนยังไงนะครับที่ทำให้มียอดโหลดภายใต้ AirTouch เนี่ยสูงขึ้นถึง 100%เลยครับ
ค่ะสำหรับแคมเปญนี้นะคะทาง AirTouch เนี่ยเห็นว่าเป็นแคมเปญที่มีความสำคัญกับทางร้านค้ามากๆเลยเพราะว่าร้านค้านะคะจะได้รับข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นได้ทันท่วงทีต่อสถานการณ์การตลาดนะคะเพื่อนำไปกระตุ้นยอดขายให้กับทางร้านค้าค่ะและที่สำคัญเลยนะคะร้านค้าจะได้ก้าวสู่ยุคดิจิทัลไปพร้อมกันกับ AIS ด้วยค่ะวิธีการทำงานนะคะก็อย่างเช่นเวลาที่ทางทีมเซลล์จะไปลงไปอำเภอไหนนะคะเราก็จะนัดกับทางทีม Marketing ของ AIS อะค่ะให้ไปช่วยกันแนะนำการโหลดแอปพลิเคชันนี้ให้ร้านค้าได้ดูนะคะได้เรียนรู้เพราะว่าอย่างเวลาที่ ร้านค้าสงสัยอะไรเนี่ยสามารถเข้าไปในตัวแอปเนี้ยก็จะได้รู้ได้แล้วก็แนะนำขายได้อย่างทันท่วงทีอะค่ะ
ก็เป็น ข้อคิดการทำงานดีๆนะครับของทาง AirTouch ที่ทำให้เป็นสุดยอด Digital Area นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปมอบรางวัลกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ลพบุรีกันแล้วนะครับไปมอบรางวัลให้สุดยอดนักขาย AIS กันเลยครับ แล้วมาถึงแล้วนะครับ ร้านจูเนียร์โฟนครับ สวัสดีครับ
อาสวัสดีคร
คัรับทาง
บ
AIS นะครับแล้วก็ AirTouch นะครับมามอบรางวัลให้จากกิจกรรมโหลดเล่มลุ้นทองครั้งที่2ครับ
อ๋อ
ร้านที่ได้รับเป็นตัวลาวา 5.5 ไปนะครับ
โอ๊ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับยินดีด้วยครับ ครับพี่พลครับฝากพี่พลช่วยแชร์ข้อคิดเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับการโหลด AIS Channel Magazine Application ตัวนี้ครับ
แอปพลิเคชันนี้นะครับดีมากๆเลยสะดวกรวดเร็วคือเราสามารถโหลดได้จากในเครื่องแล้วพร้อมใช้ได้ทันทีมีแคมเปญขายใหม่ๆโหลดปุ๊บใช้ได้ปั๊บขายได้เลยทันทีและที่สำคัญดวงดีสุดๆด้วยครับ
เรียกได้ว่านะครับแค่โหลดเล่มผ่านแอปได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งรางวัลนะครับพี่ๆนักขาย AIS ครับอย่าลืมนะครับว่าปลายปีเรายังมีลุ้นทองคำหนัก60 บาทนะครับสำหรับร้านค้าที่โหลดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนธันวาคมครับ